อ่ะเจอกันกับบรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าเหมือนเดิมมาแหละคลิปนี้ก็ได้ มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับไอ้ช่วงนี้เนาะ สำหรับไอ้คนที่ จะใส่ปุ๋ยรับรวง ก็เหมาะเจาะแล้วก็ ใส่ได้เลยพี่น้องใส่ได้เลย พร้อมหรือไม่พร้อมก็ใส่ได้เลยพี่น้องเพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วเพราะว่า มะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับข้าวเหนียวกขหกเนี่ยมัน มันจะถอดรวงเดือนหน้านี่แหละพี่น้องถอดถอดรวงในช่วงไง กลางเดือนในช่วงวันที่สิบเป็นต้นไปมันจะเริ่มถอดรวง เพราะฉะนั้นนี่ระยะเวลาการกินปุ๋ย สามสิบวันนี้ก็พอเหมาะพอเจาะพี่น้อง ในเรื่องของการสะสมอาหารแล้วก็นำไปใช้อะไรพวกนี้มันเหมาะเจาะแล้ว อย่าไปใส่ช้ามากกว่านี้นะเนาะ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามบอกว่า หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วเนี่ยเพิ่นว่า เรา ฉีดพ่นฮอร์โมนฉีดพ่นสาร ป้องกันเชื้อราป้องกันโรคต่างๆไปพร้อมกันเลยได้ไหมเพิ่นว่า สำหรับข้าวนาปีเนี่ยเนาะ คือคลิป เกี่ยวกับการฉีดพ่นฮอร์โมนเนี่ย <coughs> ผมก็พูดไปแล้ว ในคลิปเมื่อวานก็ผมฉีดเคยเคยไอ้พ่นไปแล้วแหละว่าแนวทางเกี่ยวกับการฉีดพ่นฮอร์โมน ฉีดพ่นสาร กำจัดเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้ป้องกันนู่นนี่นั่นอะไรเนาะ คือ ไอ้ คือข้าวนาปีนี่ผมผมก็ได้ให้แนวทางไปแล้วว่า ไอ้ข้าวนาปีด้วยไอ้ลักษณะทาง กายภาพลักษณะทางสายพันธุ์ของมัน คือข้าวนาปีนี่มันเป็นเป็นเขาเรียกว่ามันปลูกได้เฉพาะฤดูกาลนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถอดรวง การถอดรวงการเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้มันมัน ก็คือว่านะคือสายพันธุ์สายพันธุ์นาปีมันก็เหมาะกับนาปี มันเหมาะกับฤดูปลายฝนต้นหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูปลายฝนต้นหนาวมันจะมีหมอกมีลมมีฝนอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวนาปีเนี่ยถ้าเราจะฉีดพ่นอะไรมันมันบ่ค่อยมีปัญหาดอกเนาะฉีดไปเลยแต่ทีเนี้ย มันมันมันจะไปไปมีปัญหาในเรื่องของต้นทุนพี่น้อง คือผมเน้นย้ำเสมอพี่น้องเน้นย้ำเสมอสำหรับไอ้ คนที่ทำนาเนี่ยผมเน้นย้ำเสมอว่ามันมันต้องคิด คิดในเรื่องในแง่ของต้นทุนพี่น้องต้นทุน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยต้นทุนการทำนาเนี่ย มันบานปลายพี่น้องมันบานปลายแล้วก็มันมันสูง เออพี่น้องเห็นบ่ข่าวข้าวข่าวข่าวแต่ละ แต่ละอย่างที่ออกมาเกี่ยวกับชาวนาเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาข้าวไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวแล้วขาดทุนไม่ได้กำไรอะไรนู่นนี่นั่น คือบทสรุปแล้วก็คือทำนาปีนี่คือมัน มันคือต้นทุนสูงอะไรพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ ถามเข้ามาบอกว่า ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วเออเราจะ <coughs> ก็คือว่าเนาะคือเรา ไอ้ สำหรับคนที่ทำนาปีแรกก็อาจจะ อาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่มีประสบการณ์นะเนาะก็กลัวมันเป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนั้น คือผมบอกแล้วว่า คือแนวทาง แนวทางการใส่ปุ๋ยรับรวงแนวทางการแก้ปัญหาไม่ว่าจะ โรคอะไรก็แล้วแต่มันมันมาจากมันมาจากปุ๋ยพี่น้องมันมาจากปุ๋ยที่ให้เกินขนาดพี่น้อง มันมาจากปุ๋ยที่ให้เกินขนาดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถามเข้ามาบอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วเนี่ยกลัวมันเป็นข้าวเป็นโรคเป็นเชื้อราเพราะว่ามันมีหมอกมีอะไรพวกนี้ เราฉีดพ่นไอ้ ไอ้ยาป้องกันไว้เลยได้ไหม คือเอาอย่างงี้พี่น้อง <laughs> คือเราลดปุ๋ยดีกว่าไหมพี่น้องเออลดปุ๋ยดีกว่าบอเออ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือ การใส่ปุ๋ยเนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญไงพี่น้องมันเป็นส่วนสำคัญไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเรากลัวมันเป็นโรคอ่ะเรากลัวมันเฝื่อใบ เราก็อย่าไปใส่เยอะพี่น้องเออเฮาก็อย่าไปใส่หลายผมก็เคยให้แนวทางไปแล้วแหละว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยค่ามาตรฐานนะอันนี้คือค่ามาตรฐานทั้งข้าวสวยและก็ไม่สวยเนี่ย สูตรทั่วไปนี่แหละที่เขาใส่กันคือ ใส่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เอออันนี้คือค่ามาตรฐานนะพี่น้องนะแต่ทีเนี้ย มันจะมีกรณีที่ข้าวงามสำหรับข้าวที่งามแล้วเนี่ย ผมก็บอกอยู่ว่าให้ใส่น้อยกว่ามาตรฐานก็คือใส่ประมาณ สิบถึง <coughs> สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ เออเอาเฉลี่ยเอาง่ายๆเอา ประมาณสักไอ้ หนึ่งกระสอบปุ๋ย ใส่ได้สามไร่เอออันนี้คือมาตรฐานเลยเออมาตรฐานที่ไม่เป็นโรคพี่น้องเออมาตรฐานที่ไม่เป็นโรคเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ ถามบอกว่า ใส่ปุ๋ยรับรวงเสร็จแล้วเราเราฉีดพ่นเออฉีดพ่นสารเคมีเพื่อป้องกันเชื้อราได้ไหม ไม่ต้องไปฉีดพี่น้องเออเพราะมันคือการเพิ่มต้นทุนเออเรามาลดต้นทุนโดยการลดปุ๋ยดีกว่าพี่น้องเอาอย่างสี่ดีกว่าอ่า มันมันคือ <coughs> ผมเคยพูดผมเคยพูดเพื่อเป็นแนวทางไปแล้วแหละว่าการแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนี่ย มันจะแก้ไม่จบไม่สิ้นพี่น้องเออมันไม่เป็นโรคนี้มันก็ไปเป็นโรคอื่น เออก็อย่างสมมุติว่า ถ้าเราสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยเกินเนาะเราใส่ปุ๋ยเกินเออใส่ปุ๋ยเยอะไปเนี่ยใส่ปุ๋ยรับรวงเยอะเกินไปเนี่ย เออถามว่าฉีด ฉีดพ่นกันเชื้อราเออกันเพี้ยกันหนอนได้ไหมมันกันได้พี่น้องเออแต่ว่า มันไปกันข้าวล้มไม่ได้พี่น้องเออมันกันข้าวล้มบ่ได้เออเพราะนั้นเนี่ยการใส่ปุ๋ยเกินขนาดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อรา <coughs> หรือไม่ก็ ข้าวล้มข้าวเม็ดดำเม็ดด่างอะไรพวกเนี้ยเห็นบ่มันมัน มันแค่มันแค่ปัจจัยสาเหตุเนี่ย สาเหตุมันมาแค่เรื่องการให้ปุ๋ยเยอะเกินไปเห็นบ่เพราะนั้นน่ะการจะแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะพี่น้องนะคือเราเน้นป้องกันเน้นป้องกันพี่น้อง เอออย่าไปใส่ปุ๋ยรับรวงอย่าใส่เยอะ เออถ้ากลัวถ้ากลัวหรือว่า เพิ่งทำนาเป็นปีแรกเพิ่งทำนาเป็นปีแรกนะสำหรับข้าวมาตรฐานเนี่ยเห็นบ่ ข้าวมาตรฐานคือจะเขียวประมาณนี้ เนี่ยเขียวประมาณนี้อันนี้คือข้าวมาตรฐานเขียวใบตองกล้วยคือจะไม่เขียวปีเออเพราะฉะนั้นนี่ข้าวใครที่เป็นลักษณะนี้คือ หนึ่งกระสอบปุ๋ยใส่ได้สามไร่อ่าใส่ไปเลยไม่มีทางได้เป็นโรคพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่า เขาเรียกว่าคือไม่เราไม่ได้ให้ปุ๋ยมากจนเกินไปไงเออแต่สำหรับคนที่ให้ปุ๋ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะเออก็หนึ่งกระสอบใส่ได้สองไร่นะแบบนั้นน่ะสำหรับข้าวบริเวณไหนที่มันงามนะมันเสี่ยงที่จะเป็นโรคพี่น้องถ้าแบบนั้นน่ะเห็นบ่เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันพี่น้อง เออการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการลดปุ๋ยเอออย่าไปใส่เยอะพี่น้องเออกลัวมันเป็นโรคนะไม่ต้องไป <coughs> ไม่ต้องไปซื้อยงซื้อยาอะไรมาฉีดหรอกเออเราใส่ปุ๋ยให้มันน้อยลงก็มันก็ไม่เป็นโรคแล้วพี่น้องอ่าเห็นบ่ และอีกอย่างเนี่ย ดีตรงที่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยน้อยเนี่ย ต้นทุนเราก็ลดตามไปด้วยเห็นบ่ลดตามบ่พี่น้องก็ลดตามบ่เนาะเพราะว่า ปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็เก้าร้อยพันหนึ่ง ถ้าเราไปซื้อยา กันเชื้อโรคเชื้อรานู่นนี่นั่นมาฉีดอีกก็ ไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่าแรงไหนจะค่ายา เห็นบ่ไหนจะค่าฉีดพ่น เสียเวลาเวลาเสียแรงงานเสียเงินเพิ่มไปอีกเห็นบ่ เห็นบ่มันมีแต่มันมีแต่เพิ่มต้นทุนนะพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาลด การให้ปุ๋ยดีกว่าพี่น้องเออกำจัดปัญหาที่ที่ต้นเหตุ จะดีกว่าเอออย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเออคือผมก็เห็นหลายคนเมื่อปีที่แล้วก็คอมเมนต์มาถาม ข้าวเม็ดดำเม็ดด่างเออมันเกิดจากปัญหาอะไรเออข้าวเน่าคอรวงเออข้าวตายรวงยอดขาวเออมันเกิดจากอะไรเออบอกวิธีแก้หน่อยเออเราต้องซื้อยาตัวไหนมาฉีดพ่น เออข้าวใบเขียวเออ เป็นเป็นเม็ดเป็นเอ่อข้าวใบเขียวเป็นจุดสีแดงๆเออเป็นเชื้อราเออเราซื้อยาตัวไหนมาฉีด ผมก็ให้แนวทางไปแล้วว่าคือ แนวทางการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการอย่าใส่ปุ๋ยเยอะพี่น้องอย่าไปใส่ปุ๋ยเยอะ เออก็แค่นั้นเองก็แก้ได้แล้วนะเห็นบ่เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องคือการแก้ปัญหาเนี่ยเราเราต้องเราต้องวิเคราะห์พี่น้องเราต้องวิเคราะห์เออเหมือนที่ผมให้แนวทางไอ้สำหรับไอ้ แนวทางการไอ้ ไอ้ไอ้วิเคราะห์ป้องกันข้าวล้มนั่นแหละพี่น้องข้าวล้มเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าบางคนก็บอกว่าโอ้ยมันเกิดจากลมเกิดจากฝนเกิดจากหมอกเพราะว่ามันหนักรวงข้าว แต่ไม่ได้ ไม่ได้คิดแบบว่าที่มันล้มนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวมันสูงไม่ได้คิดณจุดนี้ไงเออเพราะว่าถ้าข้าวต้นเตี้ยนะ ถ้าข้าวต้นเตี้ยต้นเตี้ยเนี่ย ถึงจะมีลมมีหมอกมีฝนอะไรยังไงเนี่ย มันก็ไม่ล้มพี่น้องถึงล้มมันก็ล้มน้อยแม่นบ่ล่ะแต่ตรงกันข้ามนะต้นข้าวต้นไหนที่มันสูงเนี่ยต้นข้าวต้นไหนที่มันสูงเนี่ย ยังไงยังไงก็ล้มพี่น้องไม่มีรวงข้าวมันยังล้มเลยเห็นบอกเพราะอะไรเพราะว่าต้นมันสูงไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมันต้องดูที่ต้นเหตุพี่น้องต้องดูที่ต้นเหตุ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เอาไปให้ให้ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเพื่อเป็นแนวทาง อันไหนที่มองดูแล้วว่ามันมันมันเพิ่มต้นทุนโดยใช่เหตุเราก็อย่าไปทำพี่น้อง ผมเคยพูดหลายคลิปแล้วว่า <coughs> การใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะนำมาซึ่งหลายๆปัญหาซึ่งหลายๆเหตุผลซึ่งหลายๆโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ที่ต้นเหตุมันจะยั่งยืนแล้วก็ จบพี่น้อง ยั่งยืนแล้วก็ยาวนานถาวรมั่นคง แต่ถ้าเราเคยแก้ปลายเหตุ แก้ปัญหานี้จบปุ๊บไปเกิดปัญหานั้นอีกแก้ปัญหานั้นเสร็จปุ๊บไปเกิดปัญหานู้นอีกมันมัน มันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราแก้ที่การให้ปุ๋ยดีกว่าอย่าไปใส่ปุ๋ยเยอะ ถ้ากลัวมันเป็นเชื้อโรคเชื้อราน่ะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ก็พอบริเวณไหนที่มันสวยก็ไม่ต้องใส่ก็แค่นั้นพี่น้องมันก็ไม่เป็นโรคไม่เป็นเชื้อราแล้ว เห็นบ่ก็ลองเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องสำหรับคนที่ถามมาบอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วกลัวมันเป็นเชื้อโรคเชื้อราฉีดพ่นปุ๋ยทางฉีดพ่น ยากันเชื้อรา ได้ไหม ไม่ต้องไปฉีดหรอกพี่น้องใส่ปุ๋ยให้มันน้อยๆใส่ปุ๋ย สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยใส่ให้มันหน่อยๆอย่าไปใส่หลายมันก็ไม่เป็นโรคแล้วเออซ้ำนี่เนาะเข้าใจตรงกัน